ถ้าจะปล่อยมือฉันแล้ว อย่าปลอบกันด้วยสายตา ไม่เอากอดสุดท้ายไม่เอาจูบลา ไม่ต้องการใดๆ ยินดีมากครับผมแล้วก็ดีใจที่ได้เข้าร่วมโครงการที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับผม รู้สึกตื่นเต้นครับผมซึ่งตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่ครับผมแต่ว่าก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นครับผม ส่วนหนึ่งก็อาจจะไปเข้าคอร์สที่ผมตั้งใจว่าคือเป็นการแบบเพิ่มเติมทางด้านภาษาครับผมแล้วก็ส่วนหนึ่งก็น่าจะเก็บไว้ ใช้ในการดำเนินชีวิตนะครับผม สวัสดีครับผมอภิสิทธิ์จันทร์หอมนะครับผมชื่อเล่นชื่อเจมส์จากบริษัท NITTAN ประเทศไทยนะครับผมก็ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมในการเข้าร่วมโครงการประกวดร้องเพลงในครั้งนี้นะครับผมขอบคุณครับ